ได้แน่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ มาแล้ว pick a card นะคะ วันนี้มาในหัวข้อเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณคืออะไรนะคะ ต้องบอกกันว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่นะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 ค่ะ วันนี้มีไพ่ทั้งหมด 5 กองให้เลือกนะคะ กองแรกนะคะก็คือกองน้องซิลเวอร์ค่ะ กองที่ 2 นะคะน้องเลดี้ค่ะ นี่นะคะ กองที่ 3 นะคะน้องมายาค่ะ กองที่ 4 นะคะก็คือน้องทรานนะคะ และกองที่ 5 คือน้องแคทนะคะ เรามาเลือกไพ่ทั้งหมด 5 กองนะคะ เรามาดูกันว่าเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณนะคะคืออะไรตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กองแรกนะคะคือกองน้องซิลเวอร์ค่ะ นะคะกองแรกคือซิลเวอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณนั้นนะคะคืออะไรนะคะ ขอเป็นตัวแทนกองน้องซิลเวอร์นะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะมาเรามาเริ่มกันนะเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณนะคะเป็นอะไร ขอดูตัวตนของคุณด้วยค่ะ บอกก่อนว่ามันเป็นการอ่านแบบโดยดวงโดยรวมเนาะมันอาจจะแบบไม่ตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลย แต่ขอให้พลังงานดีๆนั้นจงเกิดที่คุณนะคะ น้องซิลเวอร์ตัวตนของคนที่เลือกกองนี้เป็นอย่างไรนะอ่ะเรามาดูกัน เป็นไพ่ของ King of Cups นะคะ โอเค The World นะคะ ว้าว Two of Swords Ten of Pentacles Reverse และเป็นไพ่ของ Two of Cups คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ วันจันทร์พุธศุกร์ มีพลังงานของดาวพฤหัสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่สิ่งหนึ่งเลยตัวตนของคุณนะคะ ใครที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นคนผิวขาว หรือไม่ก็เป็นคนผิวเหลือง ตัวอวบหน่อย หรือมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะน่ารักจ้ำม่ำมันได้หมดเนาะ แต่สิ่งหนึ่งเลยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่มีความลังเล เพราะว่ามีไพ่สองดาบขึ้นมา มีความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ค่อยกล้าคิดกล้าพูดในหลาย ๆ อย่าง สิ่งหนึ่งเลย Ten of Pentacles Reverse และTwo of Cups เป็นคนที่ห่วงใย ห่วงใยที่นี้คือหนึ่งห่วงใยรอบข้าง แม้ว่าจะพูดอะไรออกมาไม่เป็น แล้วก็ห่วงใยผลประโยชน์ของตัวเองบ้างในบางครั้ง เป็นคนที่มีความจิตใจดีนะคะ แต่มีความเจ้าเล่ห์เล็กๆทำไมแม่ถึงบอกว่ามีความเจ้าเล่ห์ The World กับ Ace of Swords ความเจ้าเล่ห์ในที่นี้ไม่ใช่เป็นคนร้ายนะ แต่แบบว่าในบางครั้งอะคุณมักจะมีแบบ มีมุมบางมุมที่ ไม่ได้แสดงออกหรือในลักษณะที่มีเรื่องราวบางเรื่องราวที่ไม่อยากจะเปิดเผยให้กับใครได้รับรู้ แต่โดยรวมเนี่ยเป็นคนที่น่ารักใจดี take care คนอื่น แต่ไม่มั่นใจในตัวเอง และเป็นคนที่รักคนอื่น แคร์คนอื่นพอสมควรเลยค่ะ สิ่งหนึ่งเลยเป็นไพ่ของ Queen of Cups อ่ะอันนี้พยายาม cup มันคือความอวบอิ่มเนาะอาจจะเป็นคนที่แม่บอกว่าอ่ะอวบๆหน่อยขาวๆหน่อย หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่แบบบางครั้งคิดจะทำอะไรนะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็มี แต่บางครั้งถ้าไม่อยากทำอะไรเลยคือแบบขี้เกียจมาก ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับคุณได้อะคุณเป็นคนที่ไม่ได้ขี้เกียจที่จะทำอะไร แต่บางครั้งคือแบบอารมณ์แบบหมดแรงอะแม่หนูเหนื่อยอะคุณก็จะพลานไม่ทำอะไรเลยประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูกันว่าเสน่ห์ของคุณนะคะที่ตราตรึงคนอื่นคืออะไร อันดับแรกล่ะรูปร่างที่จ้ำม่ำนะคะหรือว่าเป็นคนที่น่ารักมีแก้มอะไรก็ว่ากันไป แต่เสน่ห์ที่ตราตรึงคือ judgment คุณเป็นคนที่สามารถให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้ โดยเฉพาะในเรื่องที่เรียกว่าความคิดนะคะ คุณเป็นคนที่ให้ความปรึกษาได้ดีเจเจเป็นคนที่จบแล้วจบเลยไม่เล้าหรือ คือจบก็คือจบนะ มีปัญหาเคลียร์แล้วก็คือจบแล้วเป็น The Tower The Tower อันเนี้ยบางครั้งบางคนอาจจะมองว่าไม่ดี แต่ The Tower ที่เป็นเสน่ห์คือเป็นคนที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำอะไร ออกหน้าแทนคนอื่น ออกตัวแทนคนอื่น แม้ว่าเรื่องตัวเองเนี่ยจะเอาไม่รอดนะ แต่คุณจะเป็นคนที่ take care feel แบบเพื่อนข้าใครอย่าแตะ ครอบครัวข้าใครอย่าแตะ แต่อย่าให้ใครมาทำร้ายคุณเหมือนกัน เพราะว่าคุณก็จะตอบสนองเขาแบบว่าเป็น10เท่า100เท่า แต่ไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้น เพียงแต่ว่าเคลียร์ให้จบ พูดให้จบ จบจบกันไปโดยที่ไม่ต้องมาติดค้างอะไร นี่คือเสน่ห์ของคุณเลย เป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดี เป็นคนที่แบบว่ามีอะไรแล้วพูดให้จบตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ชอบว่าคนลับหลัง แต่สิ่งหนึ่งเลยที่แม่จะเตือนคุณนะคะ เป็นไพ่สี่ดาบขึ้นมา ในบางครั้งอ่ะไพ่มันเตือนว่าเราลองมองเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปยุ่งกับคนอื่นในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่งั้นเขาจะหาว่าเราอ่ะไปเผือกเรื่องของเขา ข้อเสียเนาะมันเป็นไพ่สี่ดาบอะแล้วมันเป็นคำแนะนำคือแบบนิ่งบ้างอะไรบ้างอยู่เฉยๆบ้าง แล้วก็ปล่อยวางบ้างเรื่องบางเรื่องถ้าทำอะไรที่มันทำให้เราหัวร้อนอ่ะก็ปล่อยวางบ้างนะคะ และนี่คือเสน่ห์ของคุณและปิดท้ายเป็นไพ่ของ Three of Cups คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดี แม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจตัวเองก็ตามนะคะ โอเคค่ะ และนี่คือกองน้องซิลเวอร์ค่ะ โอเคค่ะ กองที่ 2 น้องเลดี้นะคะ เสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอเป็นตัวแทนกองน้องเลดี้นะคะ ขอดูตัวตนของคนที่เลือกกองนี้ด้วยค่ะ โอเค เป็น Five of Cups นะคะ Nine of Pentacles Four of Wands เอ๊ะกล้องมันเป็นอะไร ทำไมมันเบี้ยวๆ นะฮะ แล้วก็เป็น Ten of Wands แล้วก็เป็น Ten of Pentacles นะคะ คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู และชาวธาตุดินพฤษภกับมังกร เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสวันศุกร์อังคารจันทร์นะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่แม่มองเห็นนะอันดับแรกคุณเป็นคนที่คิดมากและขี้น้อยใจ เป็นคนที่แบบว่าเข้ากับใครได้ง่ายนะ แต่อย่าทำให้น้อยใจได้ไหมอ่ะ เป็นคนที่เปิดใจให้กับทุกๆคนที่เข้ามาแม้ว่าคนคนนั้นจะหักหลังคุณ คุณก็เจ็บแล้วไม่จำสิบไม้เท้ายังเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากจนเกินไปรวมไปถึงในลักษณะคิดเยอะคิดแย้คิดอะไรที่มันแบบว่าเหมือนสมมติแบบ คุณรู้จักคนเพียงแค่คนเดียว คุณก็จะคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยเขามองเราเป็นคนยังไงนะเขาแบบ เขาเกลียดเราหรือเปล่าเป็นคนที่แคร์ภายนอกมากกว่าแคร์ตัวเองอะแต่สิ่งสำคัญเลยอะในข้อดีของคุณอะคุณเป็นคนที่แบบ ไม่เอารัดเอาเปรียบใครเป็นคนที่แบบ สามารถให้ใจคนอื่นได้เสมอๆเนี่ยเป็นไพ่ของ Two of Wands และเป็นคนที่วางแผนนะคะแม้ว่าจะเป็นคนที่แบบ Two of Wands เสร็จเป็น Two of Swords ก็ตามแผนของคุณบางครั้งก็อาจจะล่มบ้างแต่คุณก็ไม่เคยย่อท้อเนาะโลเลลังเลบ้าง แต่สิ่งหนึ่งเลยความดีของคุณคือคุณเป็นคนที่ให้ใจคนอื่น 100% ไม่ว่าใครจะเข้ามาหรือคิดร้ายกับคุณ Judgment คุณจะบอกว่าโอเคมันคงอาจจะแบบว่า เลือกไม่ได้เนาะที่จะต้องเจอคนแบบนี้แต่เราก็เลือกที่จะห่างหรือเลือกที่จะไม่โกรธไม่เกลียดเขาได้เอาง่ายๆว่าไพ่กล่องนี้คือไพ่แม่พระเลยนะฮะทีนี้นะฮะเรามาดูกันว่าเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณ เสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณเลย Six of Swords นะฮะ Three of Cups และเป็นไพ่ของ Empress คุณเป็นคนที่ให้อภัยคนอื่นได้เสมอๆแม้ว่าใครจะทำคุณเจ็บมากน้อยแค่ไหนก็ตามและเป็นคนที่คิดบวกกับคนอื่นที่เข้ามาหาคุณเป็นคนที่เทคแคร์ดูแลเอาใจใส่คนอื่นได้ดีมากๆเข้าอกเข้าใจถึงหัวใจของผู้อื่นแม้ว่าในบางครั้งคุณอยากจะพูดอะไรคุณจะเก็บเงียบเอาไว้นะคะเจ็ดดาบขึ้นมาบางครั้งอยากจะด่าอยากจะว่าอยากจะพูดแต่ก็เก็บเงียบช่างมันเถอะคติประจำใจของคุณคือแบบเคยโอเคช่างมันเถอะมันคงไม่มีอะไรเนาะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเองแล้วคุณก็เป็นคนที่โกรธคุณคนยากแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่น้อยใจเก่งนะมันก็ได้แต่น้อยใจแต่จะให้โกรธให้เกลียดนะมันต้องมีแบบถึงขั้นแบบที่สุดก่อนอะมันถึงจะเป็นแรงระเบิดของคุณเข้าอกเข้าใจคนได้ดีเข้าใจบนโลกมนุษย์และเข้าใจความเป็นมาเป็นไปมองโลกในแง่ดีนี่คือเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณทำให้คนรอบข้างอ่ะอยากจะเข้าหาคุณมีอะไรก็เรียกหาคุณนะคะอันนี้คือกองน้องเลดี้ค่ะกองนี้ค่ะ โอเคค่ะ กองที่ 3 กองน้องทรานนะคะ เรามาดูกันนะคะ กองน้องทราน แล้วแม่ก็เลือกกองนี้ด้วย ใครเลือกกองเดียวกับแม่นะ เรามาดูกันว่าเสน่ห์ที่ตาตึงคุณนะคะ เสน่ห์ที่ตาตรึงของคุณคืออะไร ขอดูตัวตนของคนที่เลือกกองน้อง มายา โทษทีค่ะ น้องมายาไม่ใช่น้องทราน น้องมายาด้วยนะคะ ไพ่กระเด็น ตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็น Three of Swands โอเค 10 ถ้วยนะคะ Ten of Cups Queen of Swords Six of Swords และเป็นไพ่ของ Hierophant ใครบางคนดีลกับชาว ไม่ใช่ดีลสิ เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ลัคนาเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นชาวธาตุ ลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีพลังงานของราศีกันเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ศุกร์ พุธ จันทร์ เสาร์ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ เขาเรียกว่าอะไร แง่แห่งความเป็นจริง ต้องใช้คำนี้เนาะ มองโลกในแง่แห่งความเป็นจริง ภายนอกอาจจะดูร้ายๆ แต่ภายในดูแบบดีมาก คนภายนอกค่ะ ถ้าไม่รู้จักคุณน่ะ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่หยิ่ง หรือเป็นคนที่แบบอุ้ยดุ เป็นคนที่ปากคอร้อร้าย แต่จริงๆคุณคือ Hierophant น่ะ คือเป็นคนที่ดี เป็นคนที่รักครอบครัว รักคนรอบข้าง คุณน่ะเป็นคนที่ สองดาบ สองดาบในที่นี้มันเป็นไพ่ที่แบบว่า มีความเข้มแข็งและอ่อนโยนสลับกันอยู่ในตัวคุณ เป็นคนที่มีสองบุคลิก แต่สิ่งหนึ่งเลยอะค่ะ ที่แม่มองเห็นนะคะ ไพ่6ดาบขึ้นมา เป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะ แต่บางครั้ง ในสิ่งหนึ่งเลยที่เวลามีอะไรมากระทบกระทั่งจะทำให้คุณคิดมาก ไพ่ Judgment มาบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มองโลก แย่และสวยจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้มองคนจากภายนอก คุณจะใช้เวลาศึกษาคนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คือง่ายๆ คุณจะไม่จัดคนอื่นก่อน คืออารมณ์ของคนที่แบบว่า ฉันจะไม่ตัดสินคนอื่นเวลาที่มองเห็นก่อน King of Swords ขึ้นมาแต่เป็นคนที่เข้าใจยาก เข้าถึงยาก และเป็นคนที่วางตัวได้เข้ากับทุกสถานการณ์อยู่เสมอ เรามาดูกันว่า เสน่ห์ของคุณคืออะไร เสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณคืออะไรนะฮะ โอ้ Six of Cups เป็นคนที่มีความเมตตาจิตใจดี และเป็นคนที่เปย์หรือในลักษณะเข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็นคนที่เลี้ยงคนอื่น เป็นคนที่แบบว่าดูแลคนอื่นได้อย่างทั่วถึงเนี่ย Queen เหรียญ King เหรียญอะถ้าไม่เปย์เนี่ย ถ้าไม่เปย์เงินนี่แสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่ take care feel และเป็นคนที่ห่วงใยคนอื่น มากกว่าตัวเองนะคะสิ่งหนึ่งเลยเป็นไพ่ของ Seven of Swords และเป็นคนที่มีความพยายาม พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจผู้อื่น พยายามเข้าถึงคนอื่นด้วยคำว่า Knight of Swords ต้องบอกแบบนี้เลยนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่น เอาง่ายๆ คือเป็นคนดี เป็นคนที่แก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นเนี่ย Queen of Swords ขึ้นมา ใครมีอะไรสามารถมาปรึกษาคุณได้เลย เป็นคนที่ให้ความรู้คน เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่น และเป็นผู้ฟังที่ดี เสน่ห์ของคุณคือหนึ่งเลยนะ ผู้ฟังที่ดี take care คนอื่น take care feel คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือแม้กระทั่งความรู้ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็หกถ้วยอ่ะ คุณจะไม่ด่าว่าใครแบบเสียหายหายถ้าเขาคนนั้นไม่ทำคุณก่อน หรือในลักษณะคุณเป็นคนที่มองคนอื่นด้วยการกระทำไม่ใช่หน้าตา แม้ว่าใครจะทำร้ายกับคุณเพียงแค่ครั้งเดียว คุณก็โอเค ปล่อยมันผ่านไปแต่อย่ามีถึงครั้งที่ 3 และที่สำคัญห้าไม้เท้า reverse เป็นคนที่ไม่หาเรื่องใครก่อนอยู่นิ่งๆ นี่คือเสน่ห์ของคุณเลยนะว่า ไม่ว่าใครจะว่าคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือใครจะมาทำร้ายคุณ คุณจะมองว่าโอเค ให้อภัยแล้วค่อยรอบหน้าค่อยว่ากัน แต่หลักๆเลยคือเข้าใจคนอื่น ดูแลคนอื่น ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี และรู้จักคำว่าเรียนรู้เพื่อผู้อื่นอยู่เสมอๆค่ะ นี่คือเสน่ห์ของคุณนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกองที่ 4 นะคะ กองน้องทรานเนี่ยนะคือน้องทรานนะคะ เรามาดูกันว่าเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณคืออะไรนะคะ Oops เรามาดูตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ คุณลูกค่ะ คนที่เลือกกองนี้นะคะตัวตนของคุณ โอเคค่ะหนึ่งดาบค่ะ The Tower นะคะ หัวร้อนง่ายเหมือนกันนะ Nine of Swords Three of Pentacles นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Fool เป็นคนที่รักอิสระมาก อารมณ์แบบ ฉันใช้ Facebook ไทยอะไร คนไทยรักอิสระค่ะแม่สีตางมา เป็นคนที่รักอิสระนะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีพลังงานของวันพุธ อังคาร เสาร์ จันทร์ ศุกร์ เป็นคนที่เหมือนภายนอกจะปากคอเราะร้าย แต่เอาจริงๆแล้วคือเป็นคนที่เรียกว่าอ่อนนอก ไออ่อนอ่อนแข็งนอกนุ่มในต้องบอกแบบนี้เนาะแต่ข้อเสียมันเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนที่คิดเร็วหรือคิดด่วนบางครั้งก็พูดอะไรไม่ค่อยคิด และเป็นคนที่รักอิสระตามที่แม่บอกสามเหรียญ reverse นะคะเป็นคนที่ไม่ชอบใครมาบ่นหรือไม่ชอบใครมาพร่ำให้ฟังแต่ลึกๆแล้วอะคุณมีอารมณ์ด้านที่แบบว่า อ่อนโยนและอ่อนแอมากๆ แต่คุณจะไม่อยากจะแสดงออกให้ใคร คิดมากคิดเยอะกังวลนะคะแล้วก็เป็นคนที่เวลาบ่นก็บ่นไม่จบ ใช้คำนี้เลยนะว่าเวลาบ่นบ่นไม่จบ เป็นคนที่ มีสองบุคลิก เพียงแต่ว่าวันนี้ฉันจะแสดงออกแบบไหน อีกวันหนึ่งจะแสดงออกแบบไหน หรืออีกชั่วโมงหนึ่งฉันจะแสดงออกแบบไหน คุณจะแสดงออกกับคนที่ดีคุณแสดงออกดี ถ้าใครร้ายใส่คุณ คุณก็แสดงออกร้ายเลย คุณไม่เก็บไม่กักเอาไว้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยมันเป็นไพ่ของ Hierophant เป็นคนดีนะ แต่เป็นคนที่บางครั้งพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่องอ่องเออเออพูดแล้วรน พูดแล้วรัว หรือบางครั้งก็พูดเรื่อง <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ พูดเรื่องกินข้าวอยู่ดีก็เปลี่ยนเป็นเรื่องช้อปปิ้งทำนองนั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูเสน่ห์ของคุณกันนะคะ เสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณ แต่ขี้งกนะคนกองเนี้ย ขี้งกแบบไม่อยากจะจ่ายหรือไม่ใช่ว่างบไม่ดีนะ แต่แบบก็ไม่อยากจะจ่ายอ่ะ ยังไม่อยากจะเสีย แต่เวลาเสียก็คือเสียเยอะเหมือนกันนะบอกเลยนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งงกับตัวเองต้องบอกแบบนี้เนาะเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณคืออะไร The Star โห Four of Swords Reverse คุณจะ โอเค Five of Pentacles Reverse Three of Wands คุณจะยื่นมือช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่ทันไม่คิด แม้ว่าคุณจะเป็นคนใจร้อนแต่หากคนใกล้ชิดคุณเดือดร้อน หรือมีปัญหาคุณจะยื่นตัวเข้าไปช่วย ยื่นมือเข้าไปช่วย รวมไปถึงในลักษณะคุณจะแบบว่าปกป้องพี่น้อง ปกป้องคนที่คุณรัก ใช้คำนี้ว่าปกป้องพี่น้อง ปกป้องคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกอ่ะฉันปกป้องไว้ก่อนทำนองนั้นสี่ดาบ reverse เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง เป็นคนที่ชอบสรรหาจะทำนู่นทำนี่อยู่เสมอๆนะคะแล้วก็เสน่ห์มันคือการปกป้อง มันคือการเข้าอกเข้าใจคนอื่น มันคือการช่วยเหลือโดยที่ไม่รีรอ แล้วก็ยังหมายถึงในลักษณะที่เป็นไพ่ของ 6 เหรียญ 6 เหรียญคือการเอาใจใส่ การให้ เอ้ย 9 เหรียญโทษทีค่ะ การให้และตัวคำว่าเป็นตัวคุณเองอ่ะ คือไม่ fake อ่ะ มันคือเสน่ห์ มันเป็นอะไรที่แบบคุณไม่ชอบโกหก คุณไม่ชอบตอหลตอแหล คุณจะเป็นคนแบบนี้ แล้วคนอื่นจะมองว่าคุณไม่ fake มีอะไรคุณแสดงออกเต็มที่เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ เป็นคนที่ไม่ fake ถึงมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ยื่นมือให้ความช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่รีรอ ทำนองนี้นะคะ และนี่คือเรื่องราวของคนที่เลือกกองน้องทรานคือกองนี้ค่ะ โอเคค่ะ กองสุดท้ายกองน้องแคทนะคะ เรามาดูกันว่าเสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณคืออะไร ขอดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ และเป็นตัวแทนของคนที่เลือกกองน้องแคทค่ะ ขอดูตัวตนคนที่เลือกกองน้องแคทด้วยค่ะ ใบแรกคือ Five of Pentacles นะคะ The Sun Reverse เป็นคนเก็บความลับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ว่าปากสว่างนะ แต่แบบอารมณ์หรือไม่ก็เป็นคนที่ไม่มีความลับกับใคร Knight of Swords Reverse Four of Pentacles Reverse และ Two of Cups Reverse คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุดินก่อนเลยนะคะ ก็คือพฤษภกับมังกร ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ วันอังคาร วันศุกร์ วันจันทร์ และวันเสาร์ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดมาก แล้วก็ตระหนักหลาย ๆ เรื่องนะคะ เป็นคนที่วิตกและแพนิค น้อยอกน้อยใจ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งสมมติถ้าคุณถูกด่า คุณก็จะคิดมากว่าแบบ เฮ้ย ฉันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆหรอ ฉันไม่ดีจริงๆใช่ไหม แต่ในข้อดีของคุณน่ะ คุณไม่เคยย่อท้อเลย คุณพร้อมที่จะปรับปรุงนะคะ เป็น The Star กับ 10 ถ้วย คือพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอๆ แล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆ แต่ในบางครั้ง ด้วยข้อเสียมีความคิดช้าอยู่บ้าง ต้องบอกแบบนี้เนาะ มีความคิดช้า มีความไม่ทันคนอยู่บ้างนะคะ จึงทำให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นเต่าหรือเป็นหอยทาก หรือแบบอารมณ์ที่เรียกว่าแบบคิดช้า คิดซ้ำ คิดซ้อน คิดต่อเนื่องนะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งเลยนะคะ จากหน้าไพ่ Seven of Swords อย่างที่แม่บอกว่าคุณมีความพยายามใช่ไหม หนึ่งถ้วยมาขยายความคือคุณรัก เวลารักใครให้ใจ 100% รักจริง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแคร์ผู้อื่นมากๆ โดยเฉพาะคำพูดนะ แล้วเป็นคนที่ไม่อยากทำร้ายใคร ต้องบอกแบบนี้ ทีนี้เรามาดูเสน่ห์ของคุณกัน เสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณคือ โห Strength เป็นคนปากกับใจตรงกัน Temperance เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรหยุดอะไรควรพอ แล้วก็เสน่ห์คือความที่เรียกว่าความที่เป็นโลกสวยอะคือแบบโอเคเขาอาจจะแบบว่า พูดเพื่อติเราเป็นคนที่โกรธคนยาก The Chariot ขึ้นมา Temperance ขึ้นมา เป็นคนที่พร้อมจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงเสน่ห์คือคุณเป็นน้ำเสน่ห์ของคุณคือคุณเป็นน้ำที่สามารถปรับเปลี่ยนเข้ากับทุกสถานการณ์และภาชนะทุกๆภาชนะที่เข้ามาหาคุณ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเป็น The Hermit และ Judgment คือเป็นคนดีที่เขาเรียกว่าคอยดูแล take care ผู้อื่น และพร้อมที่จะปรับตัวไม่เคยต่อว่าใครก่อน นี่คือเสน่ห์ที่ตราตรึง ไม่เคยต่อว่าใครก่อน ไม่เคยมานั่งยุ่งวุ่นวายเรื่องของใครก่อน ต้องบอกแบบนั้นเนาะ แล้วก็เวลาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ไม่มีความลับกับใคร ปากกับใจตรงกัน น้อยใจก็แสดงออกให้น้อยใจ หิวก็คือหิวนะคะ แต่สิ่งหนึ่งข้อเสียคือเรื่องความช้าและการที่ไม่ทันคน เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไร ต้องวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งก็จะดี แม้ว่าคุณจะช้าก็ตามแต่อย่าพลาดแค่นั้นเองนะคะ คำว่าช้าของแม่ไม่ใช่แบบ ทำอะไรเชื่องช้า แต่เป็นคนคิดช้าแล้วกว่าจะคิดได้มันก็นาน วิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์ให้มันเร็ว แล้วก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็จะดีขึ้นนะคะเนี่ยเป็นไพ่ของ King of Swords แล้วก็พยายามมีแผนสำรองในตัวเองก็จะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดี ปรับตัวกับผู้อื่นได้ดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่คิดร้ายไม่มีพิษมีภัยกับใครค่ะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด 5 กองนะคะ เสน่ห์ที่ตราตรึงของคุณ ทุกคนเป็นคนดีและเสียในเวลาเดียวกันมันมีอยู่แล้ว เพราะว่าเหรียญย่อมมี 2 ด้าน เพียงแค่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่แม่มองเห็นนะคะ เราก็ดีกับคนที่เขาดีกับเรา ส่วนเวลาเราเจอคนร้ายๆเราก็แค่นิ่งเฉยและเบะปากใส่ แล้วก็บอกว่าเออช่างมันเถอะแค่นั้นก็พอ อย่าไปตอบโต้เลยค่ะ เพราะคนบางคนมัน ไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้ เวลาเขาทำอะไรไม่ดีก็ปล่อยเขาไปค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามกันนะคะ และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณการกดไลค์การกดแชร์ให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 ค่ะ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ